อาจจะมีคนมาเล่าให้ฟังเยอะว่าเพลงเราไปช่วยเขา
นี่แหละเหมือนที่ผมพยายามถามคุณตูนว่าคิดไหมว่าเพลงเราจะแบบใครจะชอบฟังเนี่ยพอคุณตูนบอกว่าต้องเป็นคนแบบเราผมก็เลยเฮ้ยแล้วคุณตูนมีภาวะ depression เหรอ
เขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นไหมวะ อันนี้ก็เรา empathy เขาแล้วไง เรื่องนี้เลยรู้สึกว่าแบบเออกูอยากเข้าไปกอดเขาจังเลยว่ะ แต่เราไม่ทันแล้วเขาเก็บของออกไปแล้วอะ ยากที่สุดคือเราลาออกจากการเป็นลูกของพ่อแม่เราไม่ได้ เราลาออกจากการเป็นพ่อแม่ของลูกของใครสักคนไม่ได้เลย เราเบื่อเจ้านายเราลาออกได้ แต่เรื่องความสัมพันธ์เราลาออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องปรับตัว
ใครอยู่ในเพลง ใครมี taste ที่ชอบฟังเพลง art หรือว่ามี taste ที่แบบชอบฟังเพลงแบบ deep deep หน่อยคุณต้องดูเทปนี้ นี่คือใครอยู่ในเพลงครับ เป็นรายการที่อาจจะทำให้คุณฟังเพลงนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ขอต้อนรับนะครับพี่ตูนสตูดิโอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตูนค่ะ
คือสารภาพว่าจริงๆเราคุยกันมาประมาณชั่วโมงหนึ่งละ <laughs> แล้วเรามาเปิดรายการเพราะว่าครีเอทีฟยังให้เปิดนะฮะเราก็โอเค
แล้วเราจะพูดเหมือนเดิมเหมือนหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาปะ
ฮะเราจะเอาเหมือนเดิมเลยเหรอ ไม่ผมจะผมจะบอกว่าออมเนี่ยเขาเคยมีภาวะ depression พักหนึ่งแล้วก็เขาฟังเพลงคุณตูน
โอ้ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ รอด
โอ้ขอบคุณ เรารู้สึกเป็นเกียรติมากเลย เราดีใจทุกครั้งที่ได้ยินอะไรแบบเนี้ย
จริงจริงๆคุณตูนทำทำเพลงมาทั้งหมดกี่ปีแล้วฮะ
ถ้าในนาม STOONDIO แล้วกันที่คนรู้จักคือ สิบสอง ถ้าเรานับจากวันที่ปล่อยเพลง Untitled
อ่า
ที่ใช้ชื่อ STOONDIO คือ สิบสอง แต่แต่งเพลงจริงๆเนี่ยน่าจะเกือบ ยี่สิบ แล้ว เพราะว่าชอบแต่งเพลงตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วมีความรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบเคยคิดไหมว่าแบบเพลงของเรามันคนที่ชอบฟังจะต้องเป็นคนแบบไหนอ่ะ
ถ้าให้คิดเอาแบบตอบแบบไม่สวยหรูเลยนะ ต้องเป็นคนแบบเรา
อ่า
เออ นึกออกไหม เพลงมันก็ดึงดูดคนที่น่าจะชอบอะไรคล้ายๆกันคนบุคลิกแบบเราอะเออ
เป็นเหมือนกฎแรงดึงดูดเป็นแม่เหล็ก
ใช่ จะใช้คำว่าบุคลิกก็ไม่ถูกต้องสิ แล้วว่ามันอาจจะเชื่อมโยงอะไรบางอย่างที่ด้วยภาษาเพลง ภาษาดนตรีแบบเรานั่นแหละ คือมันก็จะดึงคนที่ชอบประมาณนี้เข้ามาด้วยกัน
อืมแล้วพอแล้วพอวันเนี้ยอย่างเงี้ยมีคนมีหลายๆคนอะที่แบบ พี่ตูนครับผมแบบ ผมรอดอะ เพราะเพลงพี่เงี้ยรู้สึกแบบแปลกไหมเพราะเพราะถ้าเพราะถ้าคุณตูนจะบอกว่ามันมันต้องเป็นคนประเภทเดียวกันหรือว่าหรือว่าคุณตูนมีภาวะนั้นด้วยเหมือนกัน
คือตูนค่อนข้างที่จะในวันนี้แล้วกันนะ ตูนค่อนข้างที่จะมีสุขภาพใจที่แข็งแรงแล้วกัน นิ่งกว่าสมัยก่อนเยอะมาก อาจจะด้วยวัยหรือด้วยการพยายามปรับความเข้าใจตัวเองอะไรก็ตาม
ครับ
แต่สิ่งที่เราจะได้รับมาสม่ำเสมอแล้วกันว่าเพลงเราได้ไปช่วยในความรู้สึกอะไรใครอะรู้สึกดีมาก รู้สึกดีมากๆ เพราะว่าด้านหนึ่งเราก็เป็นคนที่มี privacy ในตัวสูงนะ มีความเป็นส่วนตัวสูง แต่อีกด้านหนึ่งอะเราก็เป็นคนที่คิดมาตลอดว่าถ้าเราเกิดขึ้นมาเราอยากทำประโยชน์ให้ใคร แล้วพี่ส่งรู้ป่าวว่าการแต่งเพลงเป็นการทำประโยชน์ที่เราไม่ต้องออกแรงเลย
อืม
เพราะว่ามันออกมาด้วยธรรมชาติของเรา เราทำออกไป มีคน ชอบหรือมีคนได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราทำโดยที่เราไม่ต้องออกแรงเพราะมันเป็นธรรมชาติเราอะนี่มันสุดยอดแล้วอะเออมันมันกี่โอกาสเนาะที่ตูนได้ทำมาเพราะความชอบตัวเองและมีคนได้รับประโยชน์นี้ด้วยในเชิงลึกอะมัน perfect สำหรับเรา
แล้วพอคุณตูนมีความ privacy มากๆเนี่ยมันมีผลที่ทำให้เพลงเราอ่ะมันดูส่วนตัวไหมทำไมมันถึงไปอยู่ใน market share ของคนที่มีภาวะ depression แบบ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ตูนก็ไม่รู้นะเราไม่ได้เก็บ stat ละกันแต่ว่าอาจจะมีคนมาเล่าให้ฟังเยอะว่าเพลงเราไปช่วยเขา
นี่แหละเหมือนที่ผมพยายามถามคุณตูนว่าคิดไหมว่าเพลงเราจะแบบใครจะชอบฟังเนี่ยพอคุณตูนบอกว่าต้องเป็นคนแบบเราผมก็เลยเฮ้ยแล้วคุณตูนมีภาวะ depression เหรอ
โอ้ไม่เลยเราเป็นคน mental health ดีมากสำหรับตูนนะในมุมที่ตูนมองตัวเองตูนไม่ใช่คนที่เอาตัวเองไปผูกกับความทุกข์
วิธีมันคืออะไรฮะการที่ไม่เอาตัวเองเข้าไปผูกกับความทุกข์
เราว่ามันเลี่ยงไม่ได้หรอกพี่สงแต่เราก็จะต้องเข้าใจนะว่านี่คือ practical นี่คือความจริงอะนึกออกไหม
อืม
นี่คือนี่คือสถานการณ์ที่เราเจอจริงๆอะเราเลี่ยงไม่ได้แต่จัดการตัวเองยังไงให้อยู่กับตรงนั้นให้ได้อะเราเป็นคนซีเรียสเรื่องนี้เราก็มองว่าเออมันมาแล้วมันเกิดสถานการณ์อย่างนี้แล้วปรับแก้ระดับหนึ่งแล้วก็ดีไซน์ตัวเองให้มันอยู่กับความไม่พึงใจนั้นได้อะเออเราว่ามนุษย์ที่อยู่ได้อย่าง
อื ม
healthy อ่ะไม่ใช่มนุษย์ที่มีความสุขนะเราว่าเป็นมนุษย์ที่รับได้กับความไม่พอใจอ่ะเข้าใจว่ามันประมาณนี้
คือการดีไซน์ตัวเองนี่เอง
เอาจริงๆว่าพี่สงอันนี้เรื่องตลกมากตูนอ่ะเป็นคนที่ฝันแต่เรื่องตลกเพราะตูนจะละเมอหัวเราะ คือในฝันมันเห็นหนูตะเภาแล้วก็รู้สึกอ๋อเราเคยตั้งรูปโปรไฟล์ใน Facebook เป็นรูปหนูตะเภาหลายปีเลยแล้วก็อ๋อมันคือไอตัวที่เราตั้งรูปโปรไฟล์ Facebook นั่นแหละเออติงตองอะไรไม่รู้ไร้สาระไม่ต้องตัดลงก็ได้นะ <laughs> เป็นคนชอบเรื่องตลกใน TikTok ก็คือมีแต่เรื่องตลกกับเรื่องที่มันว่าด้วยความเข้าใจความรู้สึกมนุษย์เป็นคนสนใจเรื่องอยู่แล้วชอบอ่าน physical เราเป็นคนชอบอ่านเรื่องพวกสารเคมีในสมองหรืออะไรอย่างนี้คือชอบชอบอ่านพอรู้สึกว่าเข้าใจไม่ยากแปลกปะ
อืม เช่นเช่นเช่น เคมีในสมอง
ที่มันเกิดความรู้สึกโกรธมันคืออะไร
แปลก
อ้าวแปลกเหรอ
ถ้า <laughs> ถามว่าแปลกไหมแปลก
อ้าวมันอยากรู้ไงแบบสมมติว่าแม่โทรมาบอกว่าป๊าป๊าเขาโมโหเรื่องนี้เออเขาโมโหเรื่องนี้นี่นี่กลายว่าเราก็สนุกในการเริ่มเคลียร์ให้แม่แล้วม้าที่เขาโมโหเขาไม่ได้โมโหใส่ม้าเขาโมโหเพราะว่าเคยมีคนพูดแบบนี้กับเขาและทำไม่ได้แต่เขาไม่มีทางออกเขาอาจจะพูดแบบนี้ใส่ม้าม้าเขาคิดซะว่ามันเป็นแค่เขาพูดถึงคนอื่นและกันม้าไม่ต้องแบกเออแล้วมันก็เคลียร์ก็เป็นคนชอบเป็น consult อย่างนี้ให้ที่บ้านด้วย
หมายถึงว่าเราอ่านแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้น
เออพออ่านแล้วก็แค่รู้สึกว่าเออบางทีบางช่วงกูพูดเยอะจังวะมีนะอ๋อเราประหม่าวะอ๋อลึกๆเราไม่ได้อยากให้เขาก้าวข้ามเราไปมากกว่านั้นเราต้องกันชิงพูดก่อนเราเห็นตัวเองแบบนั้นเลยอะ
หมายถึงว่าทั้งหมดที่เราทำมาสิ่งเหล่านี้มันมันมีผลกับกับทุกเพลงอยู่แล้วป่ะ
ใช่ใช่ มันมาจากเรื่องที่เราเห็น เรื่องที่เราเห็นก็คืออาจจะเป็นเรื่องเล่าจากคนอื่น แล้วก็เรื่องที่เราอาจจะเจอมากับตัวเองบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราจะเอามาคัดกรองกับความรู้สึกเรา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอคติของเราเข้าไปเพลงด้วยแหละ
เพราะอย่างนี้ด้วยไหมอ่ะหมายถึงว่าคนที่แบบเนี้ยคนเหมือนเหมือนครีเอทีฟผมอ่ะเขาก็เลยรู้สึกแบบรักเพลงนี้ที่แบบมันมันทำให้เขารู้สึกแบบเหมือนเข้าใจเขา
อื ม มันก็อาจจะใช่ คือเพลงตูนมันเป็นเพลง neutral มันเป็นเพลงที่ตูนไม่ชี้ถูกชี้ผิดอะสำหรับตูนเองและการตูนรู้สึกตูนเขียนมาด้วยความรู้สึกที่มันจริงจริงจริงๆเพลงเราไม่ได้บอกทางแก้อะไรเลยนะ
ให้ไออุ่นกว่านี้ อาจทำให้เจ็บทวี
เราแค่เล่าว่าไอ้ความรู้สึกที่หลายๆคนเป็นอยู่แต่อธิบายไม่ได้มันมีอยู่จริง
อย่างสมมติอย่างเวลามึงฟังเนี่ยมึงรู้สึกไงอย่างอย่างเพลงขอบคุณเป็นไง
อย่างเพลงขอบคุณก็ด้วยความที่เราแบบให้คนอื่นมากกว่าตัวเอง พอสิ่งที่เราให้ไปมันทำร้ายเขา
อืมอืม
รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของความแตกสลายในชีวิตเขาอะแล้วเราปล่อยวางไม่ได้ มันก็ทุกข์เลยทุกทุกข์กับเราเลยอะไรเงี้ยแต่พอพอพอฟังเพลงนี้มันก็เหมือนกับว่าไอ้คำว่าฉันและเธอวันนี้ที่ดูแลกันอย่างดี
ดูแลกันอย่างดี
ฉันและเธอวันนี้ที่ดูแลกันอย่างดี
เราก็เลยเก็ตว่าไม่ใช่ว่าเราไม่เคยดูแลกันอย่างดีเนี่ยเราเคยดูแลกันอย่างดี แต่เหมือนที่พี่ตูนบอกตอนนี้ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงได้
คือเราเป็นคนแบบนี้ด้วยมั้งเพลงสตูนน่ะมันเลยให้ค่าให้ค่ากลาง คุณมีสิทธิ์ที่จะมองเรื่องนี้ตึกตึกตึกแล้วแต่มันอยู่ที่ว่าคุณภาพความแข็งแรงใจแบบไหน มันเคยมีบทสัมภาษณ์หนึ่งเหมือนกัน ลักษณะนี้เลยด้วยปลายทางของเพลงที่คนที่จะชอบเขาจะชอบในเวลาที่เขาอยู่กับตัวเอง วันนั้นนะตูนเคยได้ยินเหมือนกันว่าคุณตูนคะขอบทสรุปให้กับเพลงคุณตูนจะทำงานกับคนที่ลักษณะเป็น introvert ตูนบอกไม่เพลงเราไม่ได้ทำงานคนที่ introvert แต่เพลงเราทำงานกับความรู้สึกคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวณขณะนั้น แล้วเขาก็เลยถามว่าอ่ะแล้วพี่ตูน definition เพลงตัวเองแบบไหน ให้ให้คำอธิบายเรามองว่า STOONDIO เป็นเพลงของคนที่ตั้งใจใช้ชีวิตลองสังเกตดิคนที่มานั่ง rewrite ตัวเองคืออะไรเขาตั้งใจใช้ชีวิตเขานะเว้ยจริงป่ะ
อืมอืมจริง
บางทีหนึ่ง ห้า สิบแต่เพลง STOONDIO มันอาจจะหนึ่ง หนึ่งจุดห้า สองความละเอียดในนั้นอ่ะมันมีความมันมี
อ่า
frequency ที่ซ่อนอยู่เยอะ
เหมือนเหมือนขยายความรู้สึกบางอย่างของความ privacy
ใช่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 มันมี detail ใช่ใช่ใช่
มันก็ตรงในมุมที่แบบว่าพอพี่ตูนบอกว่าพี่ตูนมีความแบบ privacy อะมันไม่ใช่แบบ introvert อะทุกเพลงก็ดูแบบอ๋อ จริงด้วย
เราดันไม่ได้เป็นคนที่ทำดนตรีโดดเด่น มันดันไปโดดเด่นด้วยเนื้อ มันเลยกลายเป็นแบบว่าปลายทางที่มัน sum up ได้ชัดเจนที่สุดก็คือมันดูละเอียดอ่อน
แล้วอย่างอย่างเพลงกอดเนี้ย
ช่วยมากอดฉันที กุมมือฉันข้างนั้น
อยากให้มันเป็นเพลงละเอียดอ่อนแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเลยใช่ไหม
คือตูนไม่ได้เขียนจากเรื่องตัวเองเว้ย มีอยู่สองเรื่องที่ทำให้ตูนเขียน เรื่องแรกคือเรื่องของพี่ที่ออฟฟิศที่ตูนรู้จักคนหนึ่ง อยู่ดีเขาก็ถูกไล่ออกไป
เฮ้ย
อย่างแบบทุกคนก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทีนี้มันก็เกิดเสียงลือเสียงเล่าอ้างในออฟฟิศแล้วว่าเขาทำความผิดอะไร เราก็ค่อนข้างที่จะรู้จักเขาในระดับที่ไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบว่าพิเศษอะไรกับพี่เขามากแค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนทำงานดีเรื่องมันก็มีมาเฮ้ยเขาไปทำมานี่เขามีเรื่องโกงมีเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วก็ทันทีเฮ้ยเราก็แบบแต่ด้านนึงเราก็บอกกับเราเขาเป็นคนดีแล้วก็นึกในใจเนี่ยคิดแทนละเขาอาจจะพลาดแค่บางเรื่องแต่เรื่องนั้นมันดันเป็นเอฟเฟกต์เรื่องใหญ่อะเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นไหมวะอันนี้ก็เรา
เฮ้ย
empathy เขาแล้วไงเรื่องนี้เลยรู้สึกว่าแบบกูอยากเข้าไปกอดเขาจังเลยว่ะแต่เราไม่ทันแล้วเขาเก็บของออกไปแล้วอะ เอออันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่เขียนประเด็นที่สองมันช่วงคาบเกี่ยวที่พี่สิงห์สควีตไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว มัน impact ว่ะ
มัน impact กับความรู้สึกเรา
ใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะด้านหนึ่งมันก็ bias จากเราแล้วก็แอบคิดที่จะช่วยเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาได้รับความอุ่นใจอะไรบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นป่าวะ
แปลว่าทั้งหมดที่เราทำที่เราคุยกันมาเมื่อกี้เดินทางมาทั้งหมดสิบสองปีแล้วพี่ตอนนี้มีเพลงใหม่ละชื่อเพลง Blue Valentine
พอกลับมาเจอหน้ากัน ก็หมดในความสำคัญ
เกี่ยวไหมที่เวลาเราทำเพลงหรืออะไรเงี้ยความเป็นครีเอทีฟช่วยเราเยอะ
ช่วยค่ะสำหรับเรานะเราว่าเอาเป็นว่าเรามองตัวเองวันนี้แล้วกันเราการเป็นครีเอทีฟมันเป็นการฝึกให้เราคุ้นชินกับความคิดเพราะครีเอทีฟมันคือความคิดสร้างสรรค์
ครับ
มันจะถูกคิดตลอดเวลาเป็นนิสัยเลยค่ะโอเคว่าในเมืองไทยเราเป็นครีเอทีฟโฆษณาเราคิดหา solution ให้ลูกค้ามันก็คือวิธีคิดแต่ในทางเพลงอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้มุมมองเยอะมากว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นมุมมองผ่านฝั่งนี้ล่ะในคอนเทนต์แบบเนี้ยในเพลงเพลงเนี้ยถ้าเป็นมุมมองแบบนี้มันทำได้หรือเปล่าถ้าเป็นมุมมองอีกฝั่งนี้ตัวละครนี้ได้หรือเปล่าเป็นมุมมองฝั่งนี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยในหนึ่งเพลงอ่ะตูนสามารถที่จะมองโอเวอร์วิวมันได้หมดเลยนะว่ามันจะเป็นมุมไหนแล้วก็จะคัดเลือกมุมที่น่าสนใจที่สุดอะปุ๊บออกมาเป็นเนื้อ
หมายถึงคุณตูนกำลังจะบอกว่าด้วยความเป็นครีเอทีฟเนี่ยมันสามารถจำแนกมุมมองได้หลายมุม
ใช่ใช่เพราะด้วยธรรมชาติของของการเป็นครีเอทีฟเขาให้เราเลือกที่จะหา angle ให้มันอยู่แล้วสำหรับประเด็นประเด็นหนึ่ง
อ่า
อ่ะอย่าง Blue Valentine มันก็แบบเป็นประเด็นของความสัมพันธ์ที่มันไม่เหมือนเดิมมันหมดรักและมันหมดรักที่เกิดจากอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายประเด็นเลยมันไม่ได้หมดรักจากมือที่สามก็เป็นไปได้มันหมดรักจากการแค่ก็ฉันหมดรักฉันเบื่อเธอฉันเบื่อทุกวันเนี้ยมันก็เป็นไปได้ไอประเด็นพวกนี้มันมันรู้สึกจริงๆแต่ว่ามันไม่ค่อยได้มีการเอามานั่งเขียนให้มันเป็นเพลงเพราะว่ามันแอบเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนอยากพูดถึงความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์มันเบื่อมันมีจริงนะ
อ่าอ่าอ่า
เออแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาจริงๆล่ะเราจะอธิบายมันออกมาได้ยังไงคือเราดันเป็นคนให้ความรู้สึกกับประเภทนี้สูงซึ่งจริงเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราอ่ะมันเกี่ยวกับเราที่เราชอบสังเกตเรื่องคนอื่นอีกอย่างนึงคือชอบเป็นคนชอบอ่านพันทิปพี่สง เออนึกออกปะ
เชี่ยรู้อายุเลยอะ
เราเขียนเนื้อเพลงเนี้ยด้วยด้วยความรู้สึกที่แบบสำหรับเราอะเรามองว่าไอ้ความเศร้าในวันนี้นะที่อายุสามสิบหกอะความเศร้าในความสัมพันธ์นะถ้าเป็นตอนเด็กๆมันก็คือการถูกรักถูกเลิกอะไรอย่างนั้นมันก็จะเจ็บปวดซึ่งมันเจ็บปวดจริงๆนะในวันนั้นแต่ทุกวันนี้พอเราโตมาปุ๊บเราเห็น
อืม
angle ที่มันละเอียดอ่อนมากขึ้นมันเหมือนวัยมันก็พาเราไปเจออะไรไม่รู้เนาะเยอะแยะไปหมด
ครับ
แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันเศร้าก็คือเหมือนกับว่าเราเคยตกลงกันไว้ว่าเราจะมีความสุขร่วมกันแบบนี้ไปตลอดแต่
ตลอดไป
ใช่ใช่ตลอดไปให้นานที่สุดที่เขา พูดกันในวันแต่งหรือโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งคำมั่นสัญญานั้นคือความจริงนะใน moment นั้นแต่ กราฟมันตกได้ว่ะด้วยธรรมชาติของคนด้วยสิ่งที่เจอเออและถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะความเครียดมันไม่ใช่การที่แบบว่าฉันจะทิ้งเธอหรืออะไรเงี้ยแต่เป็นความรู้สึกว่ามันเกิดความรู้สึกที่มันไม่เป็นอย่างวันนั้นที่เราเคยพูดไปได้ยังไงวะ
ความเครียดมันเกิดมาจากการรักษาคำพูดป่ะ
เออใช่มันเหมือนกับเรารักษามันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นหรือเหมือนเดิมแล้วแต่ว่ามันดันมี commitment อะมันมีอะไรนั้นไปแล้วหรือเปล่าแล้วเฮ้ยเราไม่โอเคหรือเปล่าที่ทำไมเราไปรู้สึกแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแล้ว
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ แม่งเป็นการแบกรับ
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราต้องต้องอัปเดตความรู้สึกกันเรื่อยๆด้วยซ้ำนะว่าอะไรที่มันจะ balancing เราไม่ได้บอกมันจะเท่าเดิมแต่คือควรจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันยังประคับประคองกันอยู่อะ
ยังโอเคอยู่ไหมนะยังดีอยู่ไหม
เออใช่เรารู้สึกว่า Blue Valentine มันถูกเขียนมาเพื่อทำให้เห็นว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ยที่มันโตมากพอที่มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าฉันจะเลิกกับเธอแต่มันคือแบบทำไมเราไม่รู้สึกรักเธอเหมือนเดิมหรือทำไมมันเบื่อจังเลยคนที่เคยรักที่สุดวันนี้เบื่อขี้หน้า มันมีจริงเว้ยในมุมเราจากการอ่านพันทิป <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
สุดยอด ทีนี้ไอตอนต้นน่ะที่ผมถามว่าความเป็นครีเอทีฟอ่ะมันมีผลกับการทำเพลงเนี้ยเหมือนที่พี่ตูนบอกว่าโอเคมันมีเรื่องของอ่า Blue Valentine นู่นนี่นั่นเนี้ยแล้วมีข้อเสียป่ะ
มันก็เรียกว่าเป็นข้อเสียไหมไม่เชิงมันอาจจะมีการคิดที่ซับซ้อนกว่าเรื่องการแต่งเพลงทั่วๆไปมั้งมันเลยทำให้เราบางทีเราไม่ค่อยอนุญาตให้เพลงที่มันเป็นเรื่องง่ายๆเบาสมองออกมาเพราะเราก็เป็นคนคิดเยอะ
แต่พี่ตูนแต่งเพลงเร็วนะ
แต่เรื่องที่จะขมวดปล่อยออกมามันเหมือนเราไม่อนุญาตให้ตัวเองปล่อยเพลงที่ดูผิวเผินอะนึกออกไหม
อืมอืมอืม
เออแต่มันก็มีบ้างมันก็มีบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเก็บอันนั้นเข้าชั้งแต่ไอเพลงที่แบบผ่านการมีมุมมองคิดมาเยอะแล้วแต่งสิบห้านาทีอะอันนั้นอะมันก็เลยมันก็เลยอัตลักษณ์มันชัดแต่มันก็ทำให้ความหลากหลายหรือคนก็อาจจะคิดไปว่าพี่ตูนคิดเยอะเพราะว่าเราเอาแต่เพลงคิดเยอะออกมาเท่านั้นไง
อืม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 อ่าด้วยความเป็นครีเอทีฟเนี่ยมันก็ฟุ้งเก่งเนาะเป็นคนฟุ้งเก่งด้วยความฟุ้งเก่งเนี่ยมันมันมีผลต่อการเขียนเพลงเราป่ะพี่
เออใช่ มีมีแต่ฟุ้งของเราอ่ะมันจะเป็นการหาหามิติอยู่บนบนความจริงไม่ใช่การเอาสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มาขมวดนะเราเราเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันดูเพ้อฝันแต่เราชอบความ practical ดูหนังก็ดูหนังดราม่า
ที่มีต้นสายปลายเหตุอย่างชัดเจน
ใช่ชอบหนังคนๆอ่ะมนุษย์มนุษย์อ่ะ
The Pursuit of Happiness อย่างนี้ดูไหม
ชอบชอบชอบ
ผมโคตรชอบเลยไม่มีประโยคหนึ่งที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเลยอย่าให้ใครมาบอกว่าเราทำอะไรได้หรือไม่ได้ไม่ได้ตัวเราเองอะโอ้ยแม่ง
อืมอืมอืม
ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะถามเหมือนกันแล้วก็ทีมงานก็อยากรู้ว่าใน เอ็ม วี อ่ะทำไมถึงล้างจาน
จริงๆแล้วตัวนี้มันจะไม่เป็น เอ็ม วี พี่สงด้วยความสตูดิโอมันมีความชัดเจนเรื่องเนื้อร้องส่วนใหญ่เราจะทำเป็น Audio Lyrics ตอนที่บีบให้น้องทำเนี่ยเราก็มองเพลงนี้เป็น Audio Lyrics ด้วยซ้ำเออเพราะว่าต้องการที่จะเน้นเนื้อต้องการให้มีภาพเคลื่อนไหวแหละที่เขาฮิตๆกันเออนิดหน่อยเห็นเห็นเป็นสถานการณ์แล้วก็จะใส่เนื้อร้องลงไปทีเนี้ยเราก็คุยกับน้องอันนี้บอกชื่อได้เลยก็ดีต่อน้องเราจะได้เป็นเครดิตเราบอกน้องบูมที่แบบเป็นผู้กำกับ
นิดหน่อย
ซึ่งเราก็เป็นครีเอทีฟนะวิธีการทำงานคือแบบเราก็จะมีชุดภาพในหัวของเราระดับหนึ่งแล้วเพราะเราดันเป็นคนเห็นภาพด้วยหลังจากที่เราแต่งเพลงบอกว่าเออพี่นึกถึงซีนแบบ one shot เลยว่ะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในบ้านลักษณะประมาณนี้อายุประมาณเท่านี้เขาล้างจานอยู่ ซึ่งการล้างจานเนี่ย
เชี่ยเจ๋งมาก
มันเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็น target ของเพลงนี้เลยนะที่พี่อยากจะเขียน คนอาจจะไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงคนนี้แต่งงานหรือไม่แต่งงานหรืออะไรมาก่อน แต่เรา assume ไปว่าผู้หญิงคนนี้เริ่มมีครอบครัวยังผ่านมาช่วงเวลานั้นไม่ได้มาก แต่ว่าค้นพบแล้วว่าชีวิตหลังแต่งมันไม่ได้ happy อย่างที่คิด และสิ่งที่เขากำลังทำอยู่คือสิ่งที่มันไม่จบไม่สิ้นและต้องเจอทุกวัน ซึ่งเราไม่ได้หมายความว่าการล้างจานคือประเด็นของเพลงนี้นะ เรากำลังมองว่ากิจวัตรประจำวันเรื่องเล็กๆนั่นแหละ อะไรที่มันทำมาเป็นภาพให้คนเห็นชัดที่สุด ในบรรยากาศที่มันเป็นผู้หญิงคนนั้นมากที่สุดที่เป็นคนเล่าเรื่องเพลงนี้มากที่สุดก็คือล้างจาน น้องก็เห็นด้วยเขาก็เอากลับไป recap บอกว่ามันก็ต้องเป็นซีนล้างจานแหละพี่ตูนก็คือมันไม่จบไม่สิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วจริงๆแล้วล้างจานมันมีมันมีอีกหนึ่งนัยยะนั่นมันคือเรื่องการ meditate ด้วยนะบางคนเขาใช้การล้างจานเป็นการ meditate ตัวเองด้วยซ้ำ
จริงป่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าตูนแค่ดึง visual ของการล้างจานมาใช้เพราะว่าหนึ่งมันเห็นบุคลิกนักแสดงมันเห็น emotional ได้มันเห็นมันเห็นความ simple ในชีวิตประจำวันได้อะ
อืม
ทีนี้วันถ่ายเราดูได้แค่ครึ่งเดียวกองถ่ายเงียบกริบเพราะว่านักแสดงทำอารมณ์เราก็เงียบ โหทุกคนแบบเขาร้องไห้แบบอย่างที่เห็นจริงๆอะแล้วแม่งพอดู cutting ปุ๊บตอนแรกจะเอา lyrics มาแปะใช่ปะบอกบูมพี่ขอไม่แปะว่ะมันดีมากมันดีมากในมุมเรารู้สึกมัน real มากเออมันมันมันตอบทุกอย่างในเนื้อเพลงแล้วอะพี่ขอแบบไม่เอาให้มันมาเบียดแล้วก็น้องก็เห็นด้วยก็เลยจะ audio lyrics ก็เลยเป็น เอ็ม วี เพราะว่าไม่มี text แค่นั้นเอง
พี่มันเจ๋งมากเลยว่ะมันไม่ใช่แค่เข้าใจเพลงนะหมายถึงว่าพี่เข้าใจตัวเองอะ
เออมันนึกออกมันเห็นภาพ
เอาเงี้ยง่ายๆในผมคนทำเพลงผมไม่สามารถระบุหรือตีความได้เท่าพี่หมายว่าพี่รู้ว่าอายุผู้หญิงต้องเท่านี้ต้องทำอะไรอยู่ต้องแบบนี้สำหรับผมอ่ะมันไม่ใช่เข้าใจเพลงนะพี่รู้ว่าพี่ต้องการอะไร
ใช่ เหมือนรู้ว่าเพลงนี้เขียนให้ใครด้วยซ้ำอ่ะ
นี่แหละผมถึงบอกว่าเฮีย
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เฮีย respect มากพี่เพราะว่าผมรู้สึกว่าแม่งคือแบบไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจตัวเองขนาดนี้
เขียนให้ผู้หญิงที่ไปโพสในพันทิปอันนั้นละมั้ง
อ๋อนี่คือคนที่อยู่ในเพลงเหรอ
พอเราอ่านพันทิปเราเริ่มเห็นเราเห็นเองอะนึกออกว่ามันอ่านหนังสือมันจะเห็นสถานการณ์เห็นเห็นอายุมันเห็นเองอะจากการที่เขาบรรยายสิ่งที่เขาเจอมันเห็นเองว่าเขาน่าจะอายุประมาณนี้ว่ะแล้วประเด็นก็คือน้องครีเอทีฟก็คือ get ด้วยกันคือมองกันออกแล้วถามถึงขั้นบูมเออแบบเขาทรงผมทรงไหนแล้วฟังด้วยเออใช่ใช่แบบใจตรงกันแบบมันบีบมันชัดมั้งเออมันตลกตรงเนี้ย
นี่แหละนี่แหละนี่คือ
เออ
นี่คือความความที่ผมแบบ respect ตรงที่มันมีสักกี่คนที่เข้าใจตัวเองขนาดนี้วะ
เราว่านี่อาจจะได้ skill มาจากงานเพราะว่าครีเอทีฟต้องคิดให้ครบ loop ครีเอทีฟต้องเป็นคนที่แบบไปบอกว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่เลือกเสื้อผ้าใช่ไม่ใช่อันนี้แต่คือน้องเขาทำออกมาแบบตรงกันมี pre-pro มีอะไรเงี้ยก็สวมหมวกอีกใบฟึบ
คิดว่าโอเคทีม
เป็นเป็นครีเอทีฟให้พี่ตูน STOONDIO อีกทีหนึ่งฟึบ
ผมรู้สึกว่าคนที่คนที่เข้าใจตัวเองคือในมุมผมอะอย่างสมมติว่านี่คือใครอยู่ในเพลงนะผมก็คงจะต้องถามพี่ว่าใครอยู่ในเพลงแต่พอพี่พูดอย่างนี้มาแล้วคือมันคืออ๋อเผลอๆการที่พี่แต่งเพลงผมว่าตัวพี่นั่นแหละที่อยู่ในเพลงอะนึกออกใช่ไหม
ก็ใช่พี่ล้างจานอยู่มั้ง
หมายถึงว่าในความหมายของผมคือว่าโอเคเพลงทั้งหมดที่ที่ที่ทำมาหรือแม้แต่เพลง Blue Valentine อ่ะมันคือความเข้าใจตัวเองฉันรู้ว่าฉันต้องการสิ่งนี้แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของพี่เอง
ก็อาจจะใช่นะ
นึกออกไหมหมายถึงว่าต่อให้มันไม่ใช่เรื่องของพี่เองอ่ะผมรู้สึกว่าพี่รู้ว่าว่ามันคืออย่างเงี้ยมันคือแบบเนี้ย
พี่ส่งมันเหมือนมันเสร็จแล้วแล้วเขารอแค่เราเป็นคนทำกับจ่ายตังค์
เนี่ย ประมาณเนี้ยผมผมรู้สึก respect ว่าพี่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 เข้าใจตัวเองขนาดนี้ได้ยังไงวะผมคนทำเพลงเองนะบางทีผมยังไม่รู้เลยว่าเพลงนี้ต้องการภาพแบบนี้จริงเปล่าวะ
เฮ้ยแต่มันมีบางเพลงเหมือนกันที่ตูนนึกไม่ออกพี่สงมี
เอา get get get
มันจะมีบางเพลงที่มันไม่ได้มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น
แต่อย่างน้อยๆมี Blue Valentine ที่พี่เข้าใจแต่ผมไม่เคยมี
เราว่ามันอาจจะเป็นหมวกในฐานะครีเอทีฟด้วยแหละที่จะต้องแปลสารมันมันเชื่อมโยงกันแต่มันก็แอบคนละใบเพราะว่ามันก็ต้องตัด bias ในฐานะศิลปินออกไปก่อน
อ่าใช่ในการในการสวิชหมวกให้ให้ชัดเจนอะไรเงี้ย
ไม่งั้นเราจะไปอธิบายทีมงานไม่ได้ feeling ของผู้หญิงที่อยู่ในเนี้ยเขาเกิดความรู้สึกอะไรแล้วทุกคนได้ sum up คำว่าอะไรรู้ป่ะเหนื่อย
อืม
ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหนื่อยความสัมพันธ์ใน Blue Valentine มันแบกรับจนมันเหนื่อยไม่ไหวแล้วว่ะอยากจะ quit ก็ quit quit ไม่ได้นึกออกไหมพี่สงถ้าเป็นแฟนกันในวัยเด็กไม่ชอบกันการเลิกกันในวัยเด็กมันง่ายพอโตมามี
ง่าย
commitment มันเริ่มยากขึ้นนะเว้ยมันเริ่มเข้าสู่สภาวะคู่ชีวิตสามีภรรยาหรือเปล่ายากที่สุดคือเราลาออกจากการเป็นลูกของพ่อแม่เราไม่ได้เราลาออกจากการเป็นพ่อแม่ของลูกของใครสักคนไม่ได้เลยเราเบื่อเจ้านายเราลาออกได้แต่เรื่องความสัมพันธ์เราลาออกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องปรับตัวแต่เพลง Blue Valentine บอกเลยว่าเหนื่อยวะ
คำถามสุดท้ายครับพี่ตูนจะเล่นเพลงนี้กับผมได้ไหมครับ
ได้ค่ะแน่นอนเอากีตาร์มาแล้ว
โอเค พี่ตูนฝากผลงานก่อนจะไปฟังเพลงกันเลยครับ
ก็ Studio Still Exists นะยังอยู่ที่เดิมแต่ว่าปีนี้จะพยายามให้ตัวเองได้อยู่ในพื้นที่ของกลุ่มใหม่ๆคนใหม่ๆที่เขาไม่รู้จักเรามากขึ้น
เห็นเห็นบอกว่ามีวิธีการทำเพลงที่เปลี่ยนไปด้วยพี่
ใช่ใช่ใช่เปลี่ยนไปนิดนึงก็คือว่ามันเป็นทักษะพี่สงอย่างตอนเราไม่ได้เรียนดนตรีมาเนาะตอนเด็กๆก็จะทำ ดี ไอ วาย มันก็อาจจะดูไม่ได้มีความละเอียดอ่อนในเชิงดนตรีมากแต่มันกลับฟังดูอินดี้แต่ทุกวันนี้พอเรามีทักษะมากขึ้นเริ่มมีทุนมี budget ก็สามารถให้คนที่เขาเหมาะสมในการบันทึกเสียงในแต่ละลายที่เราคิดเบื้องต้นเนี่ยได้อย่างเพลงนี้ก็เครดิตให้กีตาร์ไฟฟ้าเป็นฝีมือของพี่ดุล Friday
โอ้
พี่ดุลทูเดียโกคิดพี่ดุลโยคีเพบอยเนี่ยแหละค่ะเฟี้ยวมาก
โอเค อ่าฮะอ่าฮะสามารถไปฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยไหมพี่เอ่อ
ใช่ ก็
YouTube ของสตูดิโอ
ใช่ใช่ยังอยู่ที่เดิมค่ะ ขอให้มันรันมาเจอกันสัก
ยังไม่ยังไม่ได้ไปไหนขอบคุณพี่ตูนมากครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยครับขอบคุณครับ
นาฬิกาล่วงเลยไม่ได้จดจำ ชินและชาเหลื กันในแต่ละวัน อยู่ในฝันและความเป็นจริงที่เกิดซ้ำอยู่อย่างนั้น ต่างเป็นเหมือนละครไม่มีตอนจบ รักเกลียดบอบช้ำ เว้นระยะห่าง เพื่อหวังความต้องการอย่างเดิม
พอกลับมาเจอหน้ากัน ก็หมดในความสำคัญ ที่บอกตัวเองทุกวัน จะดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อก่อนที่เคยรักกัน ก็พยายามรับฟัง ไม่เชื่อว่าคนที่เคยร่วมสุขและเคย ร่วมทุกข์ต้องแบกรับมัน
พอกลับมาเจอหน้ากัน ก็หมดในความสำคัญ ที่บอกตัวเองทุกวัน จะดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อก่อนที่เคยรักกัน กลับพยายามรับฟัง ไม่เชื่อว่าคนที่เคยร่วมสุขและเคย ร่วมทุกข์ต้องแบกรับมัน ไม่เชื่อว่าคนที่เคยร่วมสุขและเคย ร่วมทุกข์ต้องแบกรับมัน อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ส่งมาก
ขอโทษที่ทำเพลงเสียนะฮะ ผมฟังพี่ตูนดีกว่า
นี่แหละจะได้ไว้ไว้มีโอกาสคุยกันอีกนะคะ
เอางี้เหรอเอาเอางี้นะ ได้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 ครับได้ครับ
ชอบชอบช่วงวัยเราน่าจะไม่ไกลกันมาก
ได้ได้ได้
ช่วงวัยเราน่าจะเออเออ
กำลังมันกำลังมัน
คุยคุยกันรู้เรื่องแล้วเออนะขอบคุณมากเลย
พี่ตูนมีแผน